ให้อภัยไร้หนี้กรรมอำมหิต ชำระจิตบริสุทธิ์ดุจผ้าขาว ยิ่งอาฆาตยิ่งขมขื่นบาปยืนยาว ยิ่งปวดร้าวเดือดดิ้นไม่สิ้นกรรม บทกลธรรมะจากพระมหาวิทยาปุริปัณณสีโร ธรรมะสวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพรานามัยแข็งแรงตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้จะนำเสนอธรรมะในหัวข้อ 10 วิธีแก้ไขเมื่อรู้สึกแย่กับตัวเอง การรู้สึกแย่กับตัวเองนั้น คิดว่าเรานี่มันไม่เอาไหนเลยสักอย่าง จนถดท้อไปหมด ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรให้ดีขึ้นมาอีกเลย อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ เรามากำจัดความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นในใจเราดีกว่า ชีวิตคนเรานั้นไม่มีอะไรที่แน่นอน วันนี้ยิ้ม วันนี้หัวเราะ วันข้างหน้าอาจจะมีความทุกข์ใจ ยิ้มไม่ออก ได้แต่ร้องไห้และจมกับความคิดแย่ๆกับตัวเอง แต่อะไรก็ไม่หนักหนาเท่าเราคิดว่าเราไม่เอาไหนนะครับ รู้สึกไร้ค่า ไม่รู้มีชีวิตอยู่ไปเพื่อใคร เพื่ออะไรกัน ถ้าใครกำลังรู้สึกแย่กับตัวเองอย่างนั้น เรามาปลอบใจตัวเราให้มีพลังก้าวเดินต่อไปทำสิ่งดีๆกันครับ ในวันข้างหน้า เราจะได้รับสิ่งดีๆและมีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะครับ 1. เลิกเปรียบเทียบ จงละวาง ผ่อนหนัก ผ่อนเบา เลิกเข้มงวดหรือตัดสินถูก ตัดสินผิดกับตัวเอง ลดทิฏฐิมานะ และให้อภัยกับความผิดพลาดของตัวเอง ที่สำคัญอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ ที่อาจทำให้รู้สึกว่าเราช่างไม่เอาไหนมากๆเลย ขอให้คิดเสมอนะครับว่า คนเรามีข้อดี ข้อเสีย จุดเด่นและจุดด้อยที่ต่างกัน ดังนั้น เราอาจไม่ถนัดในเรื่องที่คนอื่นถนัดนะครับ แต่อาจเก่งมากๆ ในเรื่องที่น้อยคนนักจะทำได้เหมือนเรา ข้อ 2 ลืมเสียบ้าง อะไรที่มันไม่ดี และเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ ลืมมันไปบ้างก็ดีครับ เพราะ ถึงเราจะคิดย้ำๆซ้ำๆไป มันก็อย่ารั้งแต่จะสร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองนะครับ ดังนั้นถ้าคิดแล้วไม่ส่งผลดีต่อตัวเอง ลืมเสียบ้างก็คงจะดีกว่านะครับ ข้อ 3 หัดคิดหลายๆแง่หลายๆมุม ขนาดเหรียญยังมีสองด้านนะครับ เรื่องที่เราเจอมาในแต่ละวันนั้นก็มีทางเลือกที่แตกต่างกันออกไป และถ้าสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วมันยังไม่ดีที่สุด ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทางเลือกที่แย่ที่สุดเสมอไปนะครับ ลองคิดบ้าง ก็ได้ว่า สิ่งที่เราทำอาจเป็นทางสายกลางที่เหมาะสมต่อสถานการณ์นั้นๆ และหากไม่ทำแบบนี้ผลที่ออกมาอาจแย่กว่าเดิมนะครับ ดังนั้นจงยอมรับว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่จะทำได้แล้วจริงๆ ข้อ 4 คิดถึงตัวเองในแง่ดีบ้างนะครับ คำชมของคุณพ่อคุณแม่ คำเยินยอของเพื่อนฝูง ครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้จะช่วยปลอบประโลมจิตใจ ในวันที่เรารู้สึกตัวเองไร้ค่านะครับ เพราะมันหมายถึงเราอาจเดินผิดจังหวะไปบ้าง ทนต่อไปสักนิดหน่อย เราอาจจะกลับมาทำได้ดีในวันข้างหน้านะครับ สมกับคำชื่นชมของคนอื่นๆ ที่เคยให้เรามานั่นเอง ข้อ 5 ช่วยเหลือคนอื่น การทำดีกับผู้อื่นนั้น มักจะทำให้ในวันที่แย่ๆของเราดีขึ้นเสมอนะครับ เพราะ เราจะรู้สึกสบายใจเมื่อเราได้ช่วยเหลือคนอื่นนั้น บางครั้งชีวิตเราก็มีคุณค่าสำหรับคนอื่นเหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองต่ำต้อย ด้อยค่า ไร้คุณภาพ หันไปทำสิ่งดีๆกับคนรอบข้าง ของเราจะดีมากกว่า และเราก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับ ข้อ 6 ทำบุญทำทาน หากไม่สบายใจ รู้สึกผิดกับตัวเอง รู้สึกแย่กับตัวเองมาก อาจลองหาเวลาไปทำบุญทำทานที่วัด โรงพยาบาล สถานสงเคราะห์ต่างๆ หรือทำบุญช่วยเหลือสัตว์ อย่างร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคช่วยเหลือสัตว์พิการ ละเว้นชีวิตสัตว์ร่วมโลก ให้ได้มีชีวิตยืนยาวต่อไป ก็อาจจะเป็นวิธีช่วยให้กำลังใจตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ และถือเอาการทำบุญทำทานนั้นมาช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ไปในทางที่ดี นะครับ ข้อ 7 คิดถึงคนอื่นบ้าง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลย ลองหันไปหาคนที่อยู่ข้างกาย คนที่รักคุณอย่างจริงจัง แล้วคุณจะรู้ว่า ตัวคุณเองมีค่าต่อพวกเขาขนาดไหน พยายามมองให้ไกลออกจากปลายเท้าของตัวเองนะครับ เงยหน้ามองฟ้า มองอากาศ ต้นไม้ที่พัดโบก ชีวิตมีอะไรที่น่าสนใจ ให้เราลองทำอีกเยอะแยะนะครับ ข้อ 8 ให้เวลาตัวเองได้เสียใจ ร้องไห้ออกมาเลยครับ ฟูมฟายกับความผิดหวังที่เกิดขึ้นในใจ บางครั้ง เราก็ต้องให้เวลาตัวเองได้แสดงความเสียใจอย่างเต็มที่ เอาให้สุดๆ แล้วหยุดร้อง เลิกผิดหวัง เสียใจ ปาดน้ำตา แล้วตั้งใจลองทำเพื่อตัวเองใหม่อีกสักครั้งนะครับ ข้อ 9 เลิกมโนเพ้อฝัน ตื่นเถอะครับ อย่ามโนใส่ร้ายตัวเองซ้ำๆเลย เพราะเราไม่ได้แสดงละครหรือแสดงหนัง ที่สำคัญเราไม่ใช่พระเอก นางเอก ผู้น่าสงสารที่ถูกตัวร้ายกลั่นแกล้งซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ กลับมาสู่ความเป็นจริง ว่าเราก็มีดีเหมือนกัน เราก็สามารถทำดีๆแบบคนอื่นได้เหมือนกัน และสามารถประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เหมือนคนอื่นได้เช่นกันนะครับ ข้อ 10 ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลย นั้นแปลว่าเขาคนนั้นไม่เคยลงมือทำอะไรเลย ฉะนั้น ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย และการที่เราทำผิดพลาดนั้น ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดต้องจมกับความผิดพลาดของตัวเองไปตลอดชีวิตนะครับ คิดซะว่าการที่เราผิดพลาดนั้น เป็นเพียงบทเรียนให้เราไม่ทำผิดพลาดอีกในวันข้างหน้า และถือเอาความผิดพลาดครั้งนั้นเป็นประสบการณ์สอนตัวเอง ให้เราเข้มแข็ง และถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต ให้เราได้สู้ต่อไปนะครับ ธรรมะสวัสดีครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยตลอดไปนะครับ